การเปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญเพื่อที่จะลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสามนะคะก็จะเป็นหนทางหนึ่งค่ะในการตอบโต้การถูกก้าวก่ายจากศาลรัฐธรรมนูญหลังจากที่รัฐบาลและพรรคเพื่อไทยเพลี่ยงพล้ำมาแล้วสองครั้งคุณบูรพาเล็กล้วนงามทีมข่าว DNN รายงานค่ะ
รัฐบาลและพรรคเพื่อไทยเดินเกมการเมืองพลาดไปแล้วหลายครั้งต่อกรณีแก้ไขรัฐธรรมนูญ พลาดครั้งแรกคือ การอภิปรายร่างรัฐธรรมนูญวาระสองที่ปล่อยให้พรรคฝ่ายค้านอภิปรายซ้ำซากวนไปวนมาจนใช้เวลานานนับเดือนกว่าจะอภิปรายแล้วเสร็จ การอภิปรายยาวนานผิดปกติ ทำให้กลุ่มอำนาจนอกระบบไปคิดค้นวิธีการยับยั้งการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ทัน นั่นคือการยื่นคำร้องโดยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าข่ายรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด คือเป็นการกระทำที่ล้มล้างการปกครองหรือไม่ ซึ่งนำมาสู่ความผิดพลาดประการต่อมาคือการเลื่อนลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสามออกไป เพราะเสมือนเป็นการยอมรับคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญ ที่ให้ชะลอการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจสั่งการต่อรัฐสภา และการแก้ไขรัฐธรรมนูญถือเป็นอำนาจโดยชอบธรรมของฝ่ายนิติบัญญัติ อีกทั้งการที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องไว้วินิจฉัยโดยไม่ผ่านการตรวจสอบของอัยการสูงสุด ถือเป็นการกระทำที่ขัดรัฐธรรมนูญเสียเอง กรณีนี้ถือเป็นความรับผิดชอบของประธานรัฐสภาที่สั่งเลื่อนการลงมติวาระสาม และเป็นความรับผิดชอบของสสพรรคเพื่อไทยและสสพรรคร่วมรัฐบาลจำนวนหนึ่งที่ไม่ได้ลงมติในญัตติไม่ยอมรับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญจนทำให้ญัตติตกไป ส่วนที่รัฐบาลและพรรคเพื่อไทยกำลังจะพลาดซ้ำสามคือการส่งพยานไปให้การต่อศาลรัฐธรรมนูญในวันศุกร์นี้ เนื่องจากหากส่งพยานไปจริงก็เท่ากับเป็นการยอมรับอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาอย่างไร รัฐบาลและพรรคเพื่อไทยก็ไม่มีสิทธิ์จะปฏิเสธได้ แม้ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นการล้มล้างการปกครอง และสั่งยุบพรรคเพื่อไทยตามรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด ก็ตาม ฉะนั้นรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยควรทบทวนบทบาทของตัวเอง แข็งขืนต่ออำนาจที่ไม่ชอบธรรมของศาลรัฐธรรมนูญ ด้วยการกระทำไม่ใช่เพียงคำพูด โดยต้องเปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญด้วยการให้สสเข้าชื่อไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของสมาชิกรัฐสภา ซึ่งสสพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวก็เพียงพอแล้ว จากนั้นก็ลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสามก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยใดๆออกมา เพียงแต่ว่ารัฐบาลและพรรคเพื่อไทยจะมีความกล้าหาญขนาดไหนเท่านั้นเอง บูรพาเล็กล้นงามทีมข่าว DNN รายงาน